สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ขนมเหนียวค่ะ ตอนที่3นะคะ ตอน3จะเป็นวิธีคลุกมะพร้าวนะคะคลุกมะพร้าวเอาขนมเหนียวเนี่ยมาคลุกมะพร้าวนะคะ มาดูวิธีการคลุกกันค่ะ คลุก นี่ค่ะ ขนมเหนียวที่เราสุกแล้วนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่สุกแล้วนะคะ ที่ต้มนะคะ เอาไปต้มผ่านในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็สุกแล้ว แล้วก็จะมาคลุกมะพร้าวนะคะ เหลืองอลามสวยค่ะ มะพร้าวนี่ก็จะขูดด้วยมือแมวนะคะ วิธีการคลุกก็จะเอามะพร้าวนี่ค่ะโรยลงไปที่ขนมนะคะ จากนั้นก็กลับไปกลับ2ครั้งค่ะ แล้วก็นำมาเรียงไว้ นะคะ ไม่ยากค่ะวิธีการคลุก อย่าให้หนาเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเยอะไปจะไม่อร่อย คลุกแล้วก็สวยนะคะ มะพร้าวนี่ต้องขูดละเอียดเลยนะคะ ฝีมือต้องเนียบหน่อยนะคะ <laughs> คลุกไปคลุกมาค่ะ กลับไปกลับมานะคะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะสวยงาม เดี๋ยวคลุกให้หมดก่อนนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการคลุกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นะคะ เหลืองสวยค่ะ เนื้อฟักทองนะคะ ขนมเหนียวเนื้อฟักทองค่ะ ตั้งชื่อว่าขนมเหนียวเนื้อฟักทอง ใครจะตั้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ <laughs> เอาไปตั้งได้เลยค่ะ ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่คิดค่าค่ะ ไม่คิดค่าตั้งชื่อค่ะ นะคะ วิธีจะทำให้ง่ายคือเอามะพร้าวโรยไปก่อน แล้วก็กลับไปกลับมา2ครั้งก็พอค่ะ แล้วนำมาเรียงไว้ อย่าให้มะพร้าวติดมากจนเกินไป ถ้ามากเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะ เอากำลังพอเหมาะนะคะ ตอนนี้สำหรับคนที่ชอบมะพร้าว ก็ตามใจปรารถนาเลยค่ะ นะคะ วันนี้เราใช้มะพร้าว 300 กรัมนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ทำได้ค่ะ ทำกินเองนะคะ ละค่ะ ขั้นตอนการคลุกก็มีแค่นี้แหละค่ะ นะคะ ตอนนี้วิธีการจัด ขนมเหนียวเนี่ยมันต้องไปกินกับน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนี่ก็จะทำด้วย น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หอมๆ แล้วก็ไปเคี่ยวให้เหนียวกับน้ำมะพร้าวค่ะ ก็จะหอมมาก อร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขนมเหนียวต้องกินด้วยก็คือข้าวคั่ว เป็นข้าวเจ้านะคะ ขั้นตอนวิธีการเนี่ยก็ไปดูได้ในครัวนิชานันท์ค่ะ เราเรียกว่าการทำข้าวพองนะคะ เข้าไปดูค่ะ นะคะ มีขั้นตอนอร่อยค่ะ นะคะ กรอบๆทำใหม่ๆนะคะ เนี่ยขนมเหนียวก็จะมีแค่นี้ ตอนนี้เวลาจัดเสิร์ฟเราจะทำให้สวยงาม นะคะ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วค่ะ จัดเสิร์ฟ อันนี้ถาดหนึ่ง <laughs> ใส่ลงไปค่ะ สมมุติว่าเราให้กินสัก เอากี่ตัวดี ท่านละ5ตัวก็คงจะพอนะคะ อันนี้จัดให้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เราจัดให้สวยๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ขนมเหนียวค่ะ ขนมเหนียวเนื้อฟักทองนะคะ วิธีการกิน กินยังไง เอาวิธีการจัดก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นวิธีการจัดค่ะ จัดแบบนี้นะคะ จัดสวยๆค่ะ รูปแบบการจัดนี้ก็ชวนให้เราน่ารับประทานนะคะ แบบที่หนึ่ง อันนี้ก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้รอเสิร์ฟนะจัด ตอนนี้จัดฝากคนใกล้เคียง จัดฝากใส่กระทงค่ะ ใส่กล่องให้เรียบร้อย เอาสัก7ตัวนะคะ 7ตัวค่ะ 7-8 ตัวก็ได้ค่ะ เนี่ย ให้สวยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีแบบมินิมินินะ จัดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นข้าวพอง อันนี้เป็นน้ำเชื่อม ใส่ลงไปค่ะ เบียดเบียดกันนิดนึง อย่างนี้ค่ะ เป็นของขวัญของฝาก ปิดกล่องให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ก็สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักออกไปฝากเขา คนก็ดีใจนะคะ ฝากเอาขนมเหนียวมาฝากค่ะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ โชว์ไว้ก่อน โชว์ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้วิธีการกิน กินขนมเหนียวยังไงต้องกินให้เป็นนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆกินไม่ค่อยเป็น เราต้องกินให้เป็นค่ะ อาจารย์ไปไว้ไหน ขนมเหนียว สมมุติว่าเราจะกินสัก เอาสวยๆนะคะ เอาสัก3ลูกก่อน กิน3ลูกก่อน <laughs> ลูกละคำค่ะ น้อยๆ ลูกละ1คำนะคะ เอา4ก็ได้ 5 สมมุติ 1คนก็กินสัก5คำก็จะพอนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งค่ะ เดี๋ยวจะมากเกินไปนะคะ อันนี้หลบกล้องก่อน ตอนนี้มาดูวิธีการกิน ดูนะคะ กินยังไงให้อร่อย เอาส้อมไปไหน ส้อม เอาอันนี้มา เอาน้ำเชื่อมมา น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมกับข้าวพองนะคะ เวลาน้ำเชื่อมเนี่ยต้องหยอดลงไปที่ขนมก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ดูดีๆนะคะ วิธีการกิน น้ำเชื่อมค่ะ หยอดไปที่ขนมก่อน โรยลงไปค่ะ ใน5ลูกเนี่ยนะคะ โรยลงไปค่ะ ประมาณนี้ อย่าให้หวานมากจนเกินไป เอาหวานพอเหมาะ จากนั้นนำข้าวพองมาโรยค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ ข้าวพองก็จะติดน้ำตาลใช่ไหม จะได้อร่อยขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนส้อมนี่แหละค่ะ หยิบขึ้นมา1ชิ้นนะคะ นี่ เราปั้นลูกละคำ เราก็ใส่ปากเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราเคี้ยวนานเกิน 20 นะคะ เคี้ยวนานๆนะคะ จะได้กลืนลงไปแล้วนวลๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำสมุนไพร ลองอีกสักอันนะคะ ลองอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ขนมเหนียวเวลาคลุกมะพร้าวแล้วจะหอม ก่อนจะเข้าปากมันก็จะผ่านจมูกใช่ไหมคะ ดมไปก็จะหอม หอมอะไรคะ หอมแป้ง หอมน้ำตาล หอมข้าวพอง นะคะ แล้วก็หอมอะไรอีก หอมมะพร้าว เวลาเคี้ยวก็จะไปโดนมะพร้าวกุ๊บกุ๊บ โดนแป้ง โดนน้ำตาล โดนข้าวพอง ผสมกลมกลืนกันนะคะ เคี้ยวให้ละเอียด คลุกเคล้านะคะ จะนวล เวลากลืนเข้าไปนะคะ เคี้ยวนานๆ แต่ทำให้เราอิ่มนานๆนะคะ กินอีกคำนะคะ อร่อยค่ะ เคี้ยวค่ะ เกิน 20 แล้ว อร่อยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมเหนียวนะคะ ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ตอนคลุกมะพร้าวนะคะ โชว์ค่ะ อันนี้จะไปฝากเพื่อนบ้าน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะ ลืมใส่แว่นถ่ายรูปค่ะ ต้องใส่แว่นถ่ายรูปนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะไม่เหมาะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เหมาะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ โชว์ใกล้ๆค่ะ